สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้สิ่งแรกที่เราต้องมาอัปเดตกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ Market Breadth Indicator นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแหละนะครับที่มันก็เริ่มเตือนเรามาตั้งแต่ในช่วงปลายปลายสัปดาห์ก่อนละนะครับ ก็คือว่า ดัชนีเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยหุ้นที่ทำ New High มันลดลงนะครับ ขณะที่หุ้นที่ทำ New Low มันเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ภาพ เชิงลบของ Market Breadth มันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับที่ผมบอกมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่านะครับ New Low เนี่ยพุ่งขึ้นมาแซง New High แล้วนะครับซึ่ง New Low แซง New High ในรอบนี้เนี่ย มันก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคือเราเห็นว่าราคาเนี่ยก็ห่าง low ตั้งเยอะนะครับแต่ว่า New Low มาขึ้นแซง New High เนี่ยก็แปลว่าการขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยมันเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างจะกระจุกตัวนะครับดังนั้นทุกวันนี้เราเวลาเราเก็งกำไรเนี่ยก็เน้น conservative ไว้ก่อนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงหุ้นที่ทำ New Low นะครับ แล้วก็หาหุ้นที่มันมีการย่อตัวลงมาแล้วมันไม่หลุดเทรนด์พวกนี้จะเป็นจังหวะในการเล่นเก็งกำไรนะครับอันนี้ก็เป็น ธีมหลักของเราในสัปดาห์นี้นะครับก็คือเก็งกำไรแบบ conservative หน่อยเพราะว่าภาพ ตลาดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับ ส่วนเรื่องของ sentiment indicator นะครับก็ยังลบอยู่นะครับจะเห็นว่า ตั้งแต่ต่างชาติเนี่ยเริ่มเป็นโซนลบเนี่ยส่วนรายย่อยเริ่มเป็นโซนบวกเนี่ยตั้งแต่ ช่วง สองสาม วันที่แล้วนะครับก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้ถามว่า sentiment พลิกหรือยังก็ยังไม่พลิกนะครับก็ยังเป็นต่างชาติเป็นลบอยู่และรายย่อยเป็นบวกอยู่นะครับก็เลยทำให้ภาพเซ็ตเนี่ยอยู่ในช่วงของการพักตัวลงมานะครับ เรามาเจาะในตัวของ detail กันบ้างนะครับเมื่อกี้เป็นภาพใหญ่เรื่องของ breadth แล้วก็เรื่อง เรื่องของ sentiment indicator นะครับในตัวของ detail เนี่ยเมื่อวานที่เราให้ดูไว้เนี่ยก็คือกรอบของ uptrend channel นะครับว่ากรอบของ uptrend channel เนี่ยมันห้ามหลุดนะครับถ้าเกิดหลุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นเข้าสู่ช่วงของการพักตัวสำหรับตัวของ Set Index นะครับก็จะเห็นว่าเปิดเช้ามาเนี่ยแค่ สิบโมงนิดๆเนี่ยก็ไม่รอดละนะครับ กรอบล่าง uptrend เนี่ยก็หลุดนะครับทำให้ตัวของ Set Index ก็ย่อตัวลงมานะครับแต่วันนี้ผมมองว่าการลงเนี่ยมันก็ยังมี sentiment ของการซึมลงแต่ว่า downside จะเริ่มจำกัดมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้ลงขนาดแบบ เมื่อวานนะครับเมื่อวานถือว่าลงค่อนข้างจะแรงนะครับวันนี้ผมมองมันอาจจะมีจุดที่ทำให้เราเนี่ยพอลุ้นการ rebound ได้บ้างนะครับก็แถวประมาณ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด ตรงนั้นเป็นอะไรนะครับจะเห็นว่ามันก็เป็นโซนของ โลเดิมนะครับตอนวันที่ หก เดือนห้าเนี่ยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เป็นแถวหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดก็เป็นโซนแนวรับนะครับแล้วก็เส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยนะครับก็อยู่แถวประมาณ หนึ่งหนึ่ง แปดห้า หนึ่งแปดเจ็ดตรงนี้เหมือนกันนะครับก็คิดว่าวันนี้อาจจะลงมาก่อนแต่ว่าแถวหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นรอบของการ rebound แบบสลับได้บ้างสำหรับตัวของ SET Index นะครับ ส่วนตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับก็ปรับตัวลงมาเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้เรามีการคุยไป ในเชิงของ Day Trade นะครับว่าถ้าเกิดใครจะเล่น Day Trade เนี่ยจุดไหนถ้าหลุดเนี่ยให้ short ลงมานะครับก็คือแถวประมาณกรอบล่างนะครับก็แถวประมาณช่วง เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหกเนี่ยถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็ให้เล่นแบบฝั่ง short ลงมานะครับถ้าเกิดเล่น Day Trade แล้วปิดตอนสิ้นวันเนี่ยนะครับก็ได้ไปเกือบเกือบ เกือบเกือบสิบจุดนะประมาณแปดจุดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมว่าการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าการปรับตัวลงมาเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงแนวรับนะครับแนวรับสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดหกห้ามากกว่านะครับเจ็ดหกห้าเนี่ยมันจะเป็นแกลบที่เราเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยคือคือแนวรับของตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับเดี๋ยวเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะไต่ไต่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับน่าจะมาพอดีกันแหละนะครับมันก็เลยให้ได้แนวรับประมาณสักเจ็ดหกห้านะครับนี่ก็ลงมาก็ยังไม่ถึงดังนั้นฝั่งรองก็ยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าไปนะครับตรงนี้ก็คงเล่น short ตามไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหลุดกรอบล่างของ Uptrend Channel มาเมื่อวานนี้นะครับ ถัดมาเป็นตัวของราคาทองคำนะครับคือราคาทองคำเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากนะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็มองเป็นมองเป็นเชิงลบนะครับเพราะว่า key สำคัญที่เราเคยคุยไว้เนี่ยมันคือแถวประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อย เนี่ยว่า หลุดเนี่ยเล่นฝั่ง short มานะครับก็เล่นฝั่ง short มาก็ปรับตัวลงแหละจนลงไปถึงประมาณ อ่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็คือลงไปเนี่ยประมาณจากจุด short เนี่ยมันแปดสิบเหรียญนะครับแต่จังหวะดึงกลับเนี่ยก็ดึงกลับมาได้เร็วเหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าดึงกลับมาเนี่ยจนสามารถกลับมายืนเหนือ สามพันสองร้อย ได้นะครับการที่มันหลุด low ตรงนี้แล้วสามารถดึงกลับมายืนได้เนี่ยแปลว่าภาพระยะสั้นตอนนี้มันไม่ใช่เชิงลบละนะครับก็อาจจะเริ่มเป็นเชิงของการแกว่งไซด์เวย์มากขึ้นสำหรับทองคำนะครับอาจจะเห็นกรอบที่เริ่มแคบลงนะครับคือช่วงก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าวิ่งกันเนี่ยห้าสิบจุดร้อยจุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่ากรอบอาจจะเล็กลงหน่อยนะครับน่าจะเริ่มแบบ ตั้งฐานกันได้นะครับแนวต้านระยะสั้นเนี่ยสามสองห้าศูนย์นะครับส่วนแนวรับเนี่ย สามพันสองร้อย นะครับก็มองเป็นกรอบไซด์เวย์ประมาณนี้สำหรับตัวของราคา ทองคำนะครับ ถ้าดูในภาพรายวันนะภาพรายวันก็เริ่มดีขึ้นมาที่มันมี candle กลับตัวนะครับก็การปรับตัวลงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงมาเร็วๆนี้นะครับอาจจะเริ่มพยายามยืนทำฐานนะครับก็ภาพรายวันกับกราฟรายพวกหกสิบนาทีก็ถือว่า สอดคล้องกัน มาที่ราคาน้ำมันบ้างนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ย ชนแนวต้านนะครับไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมา ตอนนี้ผมว่าอยู่ที่แนวรับสำคัญเลยแหละนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันอยากจะเปลี่ยนแนวโน้มได้จริงๆเนี่ยตอนนี้น้ำมันเนี่ยเรามองภาพหลักเนี่ยเป็นขาลงอยู่เพราะว่ามันหลุดแนวรับที่หกสิบห้าลงมานะครับ วันนี้จะคุยน้ำมันภาพใหญ่หน่อยจะเห็นว่าน้ำมันภาพใหญ่อันนี้คือกราฟรายสัปดาห์นะครับ คือกราฟรายสัปดาห์เนี่ยน้ำมันเนี่ยมันคือการหลุดรูปแบบนี้ลงมาเลยนะครับมันคือ descending triangle เนี่ยในภาพใหญ่แล้วก็หลุดลงมาดังนั้นถ้ากลับยืนหกสิบห้าไม่ได้เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยเป็นเชิงลบค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับส่วนกราฟรายวันเนี่ยที่เราคุยกันเรื่อง divergence เนี่ยก็คือ rebound สั้นนะครับแต่ก็ไม่เกินหกสิบห้าก็แปลว่าภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับไอ้ rebound ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังเป็นแค่การ rebound สั้นอยู่ แต่ถ้าเกิดภาพใหญ่มันจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันต้องกลับยืนเหนือหกสิบห้าให้ได้ แล้วขั้นตอนแรกเนี่ยก่อนจะกลับไปยืนเหนือหกสิบห้าได้เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำให้ได้คือแถวหกสิบนะหกสิบต้องยืนให้ได้ก่อนนะครับก็คือถ้ามันยืนได้เนี่ยจะเริ่มเป็นการยก low ที่มันสูงขึ้นถ้าเกิดยก low สูงขึ้นเนี่ยแล้วขึ้นไปแถวหกสิบห้าใหม่อย่างเงี้ยถึงจะไปลุ้นเบรกขึ้นไปได้นะครับจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยถ้าจะลุ้นขึ้นเนี่ยต้องลุ้นหลาย step นะครับเพราะว่าต้องลุ้นจากแถวหกสิบเหรียญก่อนต้องยืนได้แล้วก็กลับไปแถวหกสิบห้าทะลุกลับไปยืนได้ถึงจะลบล้างภาพเชิงลบทั้งหมดสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะเห็นว่าช่วงนี้เราอาจจะยังไม่ได้ให้กลับมาเก็งกำไรตัวของปตท.สผ.เท่าไหร่แม้ว่าราคาเนี่ยมันจะเริ่มลงมาละนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงโซนของแนวรับนั่นเองนะครับ โอเคก็ไปที่ ภาพ sector นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ sector rotation ก็ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับก็ หลักๆก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับตัวที่รอจะมา leading ก็คงเป็นกลุ่มปิโตนะครับแต่น่าจะเป็นสัปดาห์หน้ามากกว่าวันนี้วันศุกร์ละไม่น่าจะ วกกลับมาทันนะครับ โอเคก็มาที่หุ้นแนะนำนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ หุ้นแนะนำของเราเนี่ยเราใช้สไตล์ที่เรียกว่า pullback นะครับ ไม่เอาหุ้นหลุดโลนะครับแล้วก็หุ้น break high ก็ไม่มีนะครับก็คือต้องหาตัวที่มัน ย่อลงมาแนวโน้มมันไม่เสียนะครับก็จะเป็น CPALL เนี่ยราคาย่อลงมาที่เส้นยี่สิบแล้วมันมีแรงซื้อกลับก็แปลว่าแนวโน้มก็ยังไม่เสียอยู่นะครับก็ยังมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นได้สำหรับตัวของ CPALL แนวรับห้าสิบเอ็ดนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบจุดสองห้า เป้าหมายคือ ห้าสิบสามจุดห้า แล้วก็ ห้าสิบสี่จุดห้า สำหรับตัวของ CPALL ตัวที่สองนะจะเป็นตัวของ BDMS นะ BDMS ก็ย่อกลับมาที่เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันเรียบร้อยแล้วนะครับรอบที่แล้วก็มีแนวรับแถวนี้แหละนะครับเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน แต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันก็ต้องบอกแหละว่ารอบนี้เนี่ยดูแย่กว่ารอบที่แล้วนะครับคือรอบที่แล้วสังเกตว่าลงมาที่เส้น ยี่สิบ วันเนี่ยมันจะมีหางของ candlestick อยู่ การย่อตัวลงมาเนี่ยมันก็เลยย่อเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับตอนนี้ก็มาที่แนวรับแหละแต่จุดแตกต่างก็คือว่า candlestick มันกลับตัวไม่ชัดเท่านะครับแนวรับคือ ยี่สิบสามจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบสามนะเป้าหมายคือ ยี่สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า สำหรับ BDMS นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ TASCO นะครับสำหรับ TASCO ก็ย่อลงมานะครับก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปแรงเหมือนกันก็ย่อลงมาตรงนี้จะหลุดเส้นยี่สิบวันลงมาบ้างนะครับแต่คีย์สำคัญเนี่ยคือถ้าเกิดเส้นยี่สิบวันเป็นเส้นสำคัญในช่วงนี้นะครับคือถ้าเกิดมันเป็นแบบย่อมาแล้วแบบดีๆเนี่ยก็คือแตะเส้นยี่สิบมี candle กลับตัวที่เส้นยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับนี่คือกรณีที่มันดีที่สุดนะครับกรณีลองมาคือแตะเส้นยี่สิบแล้วยืนได้โดย candle ไม่กลับตัวนะครับส่วนกรณีที่แย่ลงมาหน่อยแต่ก็ยังสามารถพอลุ้นเชิงบวกได้ก็คือตัวที่มันหลุดเส้นยี่สิบแต่ slope ยังไม่เปลี่ยนเวลา slope ไม่เปลี่ยนเนี่ย มันแปลว่าการปรับตัวลงเนี่ยอาจจะเป็นการลงแบบ false ก็ได้นะครับคือถ้าเกิดลงแบบ false เนี่ยก็คือลงมาต่ำกว่าเส้นยี่สิบแล้วสามารถพลิกกลับมายืนเหนือเส้นยี่สิบได้เร็วๆนะครับดังนั้น key สำคัญของตัวของ TASCO เนี่ยก็คือการกลับมายืนเหนือประมาณ สิบสี่จุดเก้า สิบห้า ถ้ากลับมายืนได้จะทำให้การหลุดลงมาเนี่ยเป็นแค่ false นะครับแล้วก็ดึงกลับมาเป็น sideway up เหมือนเดิมสำหรับ TASCO แนวต้านก็คือ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ สิบหก นะครับแนวรับคือ สิบสี่จุดห้า แล้วก็ สิบสองจุดห้า สำหรับตัวของ TASCO สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับตัวแรกเราเลือกมาเป็นตัวของ TRT นะครับตัวนี้ก็นานๆทีจะหยิบมาคุยกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นหุ้นขนาดเล็กแหละแต่ถ้ามันมีจังหวะก็ หยิบเลือกมาพอเก็งกำไรได้บ้างสำหรับตัวของ TRT เนี่ย เราจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันเหมือน sideway down แหละนะครับแต่จะเห็นว่าที่กรอบล่างเนี่ยประมาณใกล้ๆตรง สามจุดหนึ่ง มันลงมาแล้วมันมีแรงซื้อนะครับและด้านบนมี gap อยู่ด้วยถ้าก็เลยทำให้เรามองว่า TRT เนี่ยมีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นไปปิด gap นะครับแนวต้านก็แถวประมาณ สามจุดสามแปด ถึง สามจุดสี่ แนวรับนะครับก็แถวประมาณช่วง สามจุดสอง นะครับส่วน stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามจุดหนึ่งสอง สำหรับตัวของ TRT ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวของ TQM นะครับสำหรับ TQM เนี่ยเรามองภาพโดยรวมก็เป็นภาพของการฟื้นตัวแหละก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการคุยกันไปในช่วงที่มันเริ่มมีการ break เส้น down trend นะครับ break ขึ้นไปก็ขึ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้ก็ถอยกลับมาใหม่นะมา test เส้นยี่สิบจะเห็นว่าเส้นยี่สิบตอนนี้ก็เปลี่ยน slope ละจากเดิมเนี่ยเส้นยี่สิบเป็น slope ฝั่งลงมันทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับแต่ตอนนี้ slope ของเส้นยี่สิบเนี่ยเป็น slope ฝั่งขึ้นละเราเลยมองทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับดังนั้นก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นสำหรับ TQM แนวรับ สิบห้าจุดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสี่จุดแปด นะครับเป้าหมายคือ สิบหกจุดแปด แล้วก็ สิบเจ็ดจุดห้า สำหรับตัวของ TQM นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ TMAN นะครับสำหรับ TMAN ก็เป็นหุ้นที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับว่า TMAN เนี่ยผมรอลุ้นการ break out เลยแหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันไม่ break downtrend สักทีเนี่ยเพราะว่ามันมันมาจาก low นะครับคือมันมาจาก low เนี่ยขึ้นไป test มันเลยไม่เบรกแต่ตอนนี้เป็นการทำ higher low นะครับเวลาเป็น higher low เนี่ยเราขึ้นมา test เนี่ยโอกาสจะ break มันจะสูงขึ้นสำหรับตัว TMAN ดังนั้นถ้าเกิด break ผ่านช่วงประมาณ สิบ จุดเก้า สิบเอ็ด บาทได้เนี่ยก็จะเปิด upside ไปที่ สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ สิบสอง บาท แนวรับนะครับ สิบจุดหก แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบจุดสอง สำหรับตัวของ TMAN นะครับนี่ก็ครบทั้งหมดสำหรับตัวของหุ้นแนะนำละนะครับก็จะเห็นว่า สัปดาห์นี้ก็ทั้งสัปดาห์แหละนะครับค่อนข้างจะ conservative เน้นเป็น ย่อตัวแล้วค่อยเข้าซื้อมากกว่านะครับ มาที่คำถามนะครับก็เป็นตัวของ ซี บี จี เป็นตัวแรกนะครับตรงนี้เราก็คุยไปแล้วว่าตั้งแต่หลุดที่ประมาณ หกสิบจุดเจ็ดห้า เนี่ยก็ให้ stop ไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อใหม่นะครับเพราะว่าราคามันมันหลุดแนวโน้มนะครับหลุดเส้นยี่สิบนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยก็ยังเจอแรงขายขึ้นมาแรงๆทีนึงนะครับตรงนี้ก็คงไม่ใช่จังหวะในการรับนะครับ เราจะเล่นอีกทีนึงเมื่อไหร่สำหรับตัวของ ซี บี จี นะครับผมว่ารอเล่น Divergence เลยนะครับไหนๆลงมาขนาดนี้ลงให้หลุด low ไปเลยนะครับจะได้ไปลุ้น Divergence เอาสำหรับ ซี บี จี อย่างรอบที่แล้วตอนที่เกิด bullish Divergence คือตรงนี้นะครับเวลาเกิด Divergence เนี่ยก็จะฟื้นได้ดีนะครับดังนั้นตอนนี้ก็ เอาให้มันหลุด low เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้น Divergence อีกรอบหนึ่งถ้าจะเล่นกลับมาสำหรับตัวของ ซี บี จี ส่วนตัวถัดมาเป็น เอส อี ไอ นะครับ เอส อี ไอ ก็เป็น โมเมนตัมฝั่งขึ้นนะครับตัวนี้เราเคยคุยกันตอนสมัยที่มันเริ่ม break เส้น downtrend นะครับก็ปรับตัวขึ้น แต่สังเกตว่ามันก็เป็นการขึ้นย่อขึ้นย่อแหละช่วงนี้มันไม่มีหุ้นตัวหุ้นส่วนใหญ่มันมันไม่ได้ขึ้นแบบเปรี้ยงเดียวนะมันเป็นการแบบขึ้นย่อขึ้นย่อมากกว่านะครับจังหวะย่อมาเนี่ยก็หาจุดรับได้แหละนะครับประมาณ สามจุดสามแปด เนี่ยหรือประมาณ สามจุดสาม เนี่ยแถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยหรือแถวหางของเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นแนวรับนะส่วนแนวต้านก็เป็นการทำ high high ขึ้นไปนะครับ สามจุดแปด ถึง สี่ บาทนะครับคือมองภาพตอนนี้ break ผ่านเส้น downtrend เนี่ยมันก็จะเป็น sideway up สำหรับตัวของ เอส อี ไอ นะครับ มาที่ตัวของกันกุลนะครับสำหรับตัวของกันกุลตอนนี้ก็ มันก็ย่อมาแถวเส้น ยี่สิบ แหละถ้าเกิดย่อมาที่เส้น ยี่สิบ แล้วมันยืนได้เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก เนี่ยก็ยังสามารถลุ้นได้ว่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่นะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงแหละถ้าเอาชัวร์ๆนะก็คิดว่ารอดูก่อนที่ หนึ่งจุดหก ว่ามันมี candle กลับตัวหรือเปล่านะครับคือไม่ผมไม่ได้บูขนาดที่แบบจะซื้อสวนที่เส้น ยี่สิบ ไปเลยนะครับคือปกติเวลามันลงมาที่เส้นเนี่ยถามว่าซื้อสวนหรือว่ารอดู candle กลับตัวเนี่ย มันก็สามารถพอดู slope ได้ ถ้า slope มันดีๆเนี่ยสมมุติ slope มันสัก สี่สิบห้า องศาหรือว่า สี่สิบ ถึงประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ หรือ สามสิบห้า ขึ้นไปก็ได้คือเลขมันไม่ได้เป๊ะนะครับคือปกติเวลาเรามองเราก็พอเห็นแล้วว่า slope มันเป็นยังไงก็คือดูง่ายๆว่าถ้า slope มัน มันชันระดับหนึ่งเนี่ยเวลามันแตะลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบจะมีแรงซื้อเลยแต่ถ้าเกิดอย่างตัวกันกุลเห็นว่า slope เนี่ยมันไม่ค่อยชันมาก slope มันแบบ flat flat บางๆอย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสที่ slope มันจะรับไม่อยู่เวลามีโอกาสที่ slope จะรับไม่อยู่เนี่ยผมเลยคิดว่ากันกุลเนี่ยรอดูไปก่อนว่าที่ slope เนี่ยมันมีแรงรับหรือเปล่าถ้ามีแรงรับก็ค่อยเข้าซื้อสำหรับตัวของกันกุลนะครับ สำหรับ Delta เราไม่ได้คิดว่าจะขึ้นไปทำ New High นะครับก็เรามองว่า Delta ตรงนี้เป็นแนวต้านแล้วนะครับ ผมยังคิดว่า Delta เนี่ยมีโอกาสลงมาปิด gap ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับคือรอบที่แล้วเราก็มีเห็น gap ตรงนี้ไปทีนึงนะครับก็ call ลงมาปิด gap ก็ปิดปิดละนะครับปิดเสร็จปุ๊บก็ขึ้นใหม่ๆแล้วเปิด gap ใหม่ดังนั้นเราคิดว่าเล่นคล้ายๆเดิมแหละนะครับ overbought เดี๋ยวมันก็น่าจะลงมาปิด gap ได้แถวประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า สำหรับตัวของ Delta นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ซี พี เอ็น นะครับ ซี พี เอ็น เป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานนี้นะครับแต่ก็ ไม่รอดนะครับไม่รอดเพราะว่าดัชนีมันก็ปรับตัวลงแหละแต่ตอนนี้เราก็ต้องมาดูแหละว่าหุ้นที่เราแนะนำไปเนี่ยมันเสียทรงหรือเปล่านะครับเมื่อวานเราแนะนำด้วยเส้น up trend นะครับอาจจะหลุดลงมาแต่ตรงนี้ลงมาที่เส้นยี่สิบวันก็ยังถือว่ายังยืนได้อยู่นะครับผมคิดว่า ซี พี เอ็น เนี่ยก็ยังให้ถือต่อนะครับย่อลงมาแต่แนวโน้มยัง ไม่ได้เสียสำหรับตัวของ ซี พี เอ็น นะครับก็ยังมองเป็นการ ย่อขึ้นอยู่สำหรับตัวของ ซี พี เอ็น นะครับเพราะจริงๆสี่สิบเก้าเนี่ยมันก็จะเป็นแนว break ของ inward head and shoulder ในรอบก่อนด้วยนะครับก็เลยยังมองว่าแถวเนี้ยเป็นโซนของแนวรับนะครับ สำหรับตัวทองไทยเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็แตะแถวประมาณ ห้าหมื่น พอดีนะครับ ห้าหมื่น ก็เป็นเลขเลขกลมๆแหละนะครับที่เราคิดว่าแถวเนี้ยนะครับเป็นจังหวะในการแบบ ซื้อได้แต่ว่าการซื้อเนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวแบบซื้อแบบทยอยทยอยซื้อมากกว่าสำหรับตัวของราคาทองในประเทศนะครับก็ ห้าหมื่น ก็เป็นโซนของแนวรับแหละนะครับ ทีเฟกถ้ารับลองมาก็ต้องหาจังหวะในการขายออกไปก่อนแหละนะครับเพราะภาพโดยรวมก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วน คอมเซเว่น นะ คอมเซเว่น เป็นหุ้นที่ผมก็ ลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะหยิบมาแนะนำดีหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เลือกว่าอ่ะรอแล้วกันนะครับคือตอนแรกเนี่ย คอมเซเว่น ปรับตัวลงมานะคือผมก็รอที่เส้นยี่สิบแหละแต่มันก็ลงมาไม่ถึงแล้วมันก็เกิด candle กลับตัวไปเลยมันก็มีทางเลือกว่าโอเคเราจะไล่ซื้อเลยดีหรือว่าจะรอให้มันใกล้เส้นยี่สิบอีกรอบค่อยซื้อนะครับสุดท้ายผมก็เลือกว่าโอเคเดี๋ยวรอดีกว่านะครับเพราะว่า ตลาดในช่วงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะรีบมากเพราะว่า new low ก็เยอะกว่า new high momentum ก็ยังไม่ค่อยดีดังนั้นก็อยากต่อราคามากกว่าสำหรับตัวของ คอมเซเว่น นะครับถ้าลงมาใกล้ๆเส้นยี่สิบจริงๆเนี่ยประมาณใกล้ๆตรง ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดสาม เนี่ยค่อยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสำหรับตัวของ คอมเซเว่น นะครับส่วนแนวต้านก็หลังจากปิด gap ที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับถัดไปก็คงเป็นยี่สิบสองสำหรับตัวของ คอมเซเว่น ส่วนเอเชียนนะครับตรงนี้ผมว่ายังหาจังหวะเก็งกำไรยากนะครับคือตอนนี้กระโดดเป็น gap ไป gap มาอย่างเงี้ยนะครับมันเลยทำให้ภาพมันก็ไม่ค่อยชัดสำหรับตัวเอเชียนถ้ามอง มองคร่าวๆเนี่ยก็คงแนวรับประมาณใกล้ๆตรงเจ็ดบาทนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยคงแถวประมาณช่วง เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ด สำหรับตัวของ เอเชียนนะครับก็คงรอไปก่อนนะครับ ส่วน เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที ทุน สามสิบสี่จุดห้า ตอนราคาเปิดเมื่อวานขายหรือถือนะครับ ผมว่าถ้าถ้าซื้อเปิดมาเนี่ยควรถือมากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เปิด gap ลงมาค่อนข้างลึกแหละนะครับรอบที่แล้วก็เจอนะครับ เอ โอ ที เนี่ยเวลาเปิด gap มาลึกๆแล้ว candle เนี่ย ปิดเป็นแท่งเขียวได้เนี่ยมันก็มีโอกาสจะฟื้นมาปิด gap นะครับอย่างรอบที่แล้วถ้าใครเล่น เอ โอ ที มาเนี่ยได้เกิน gap ด้วยซ้ำนะครับคือเปิดไปตรงนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าเทียบกันเนี่ยรอบนี้กับรอบที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ารอบที่แล้วสวยกว่านะครับรอบที่แล้วเนี่ยคือเปิด gap ลงมาแล้ว candle เนี่ยปิดแถว high ของวันเลยแต่ว่า รอบล่าสุดเนี่ยโอเคปิดเขียวได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดใกล้ๆ high ของวันนะครับแต่โดยรวมเนี่ย ผมว่าราคาตรงนี้นะครับมันก็ใช้เล่นรอบ technical rebound ได้แหละถ้าเกิดซื้อไม่ได้ที่ราคาเปิดก็แนะนำให้ถือต่อไปก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ เอ โอ ที นะครับ บี เอ ติดที่สิบสองถัวไหมนะครับคงไม่ถัวนะครับเพราะตอนนี้ราคาก็ยัง new low อยู่เลยนะครับอาจจะมีลุ้นจะเกิด divergence นะครับแต่ candle ก็ยังไม่กลับตัวนะครับก็เลยยังไม่สามารถไปเก็งกำไรของตัวของ บี เอ ได้นะครับ คือถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยตัวของ Bluebik เนี่ยอาจจะมีสัญญาณการกลับตัว ก่อนนะครับถ้าเกิดดูจากตัวของ candlestick ที่ ที่เริ่มจะปิดได้ดีกว่านะครับ ที แอล ไอ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ลังเลว่าจะเลือกมาเป็นหุ้นแนะนำเลยดีหรือเปล่าหรือว่า รออีกนิดนึงนะครับคือผมก็ตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงแล้วกันสำหรับตัวของ ที แอล ไอ นะครับคือ ที แอล ไอ เนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของกรอบ sideway up แหละนะครับมันก็เป็นกรอบ sideway up แต่ว่าตอนนี้มันก็ปรับตัวลงมาแล้วแหละนะครับ คือลงมาจุดเนี้ยมาสิบเอ็ดบาทเนี่ยถามว่า risk reward มันมันเริ่มดีมันก็ดีแล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อสิบเอ็ดเนี่ยเป้าหมาย สิบสองจุดห้า เนี่ยเป้าใหญ่เนี่ย มันก็มี reward ที่มากกว่าฝั่งของความเสี่ยงแล้วแต่ถ้าเกิดแบบรอได้เนี่ยผมว่าก็รอแถวประมาณช่วงสิบต้นๆก็ได้นะไม่ได้สิบต้นๆนะครับสิบกลางๆนะครับ สิบจุดห้า หรือ สิบจุดเจ็ด เนี่ยที่มันมี gap ตรงนี้อยู่เนี่ยรอนิดนึงถ้าได้ราคาตรงนี้น่าจะ ดีกว่านะแต่ถามว่าซื้อตรงนี้ผิดไหมก็ก็ไม่ผิดนะครับแต่ผมเลือกที่จะรอนิดนึงดีกว่าสำหรับตัวของ ที แอล ไอ นะครับ ส่วนตัวของ ซี เค นะครับ ซี เค ก็คงแนวรับแถวนี้แหละนะครับประมาณช่วงใกล้ๆตรงสิบสี่บาทนะคงเป็นแนวรับส่วนแนวต้านอาจจะสั้นๆก่อนนะครับก็แถวประมาณช่วงสิบห้าบาทสำหรับตัวของ ซี เค นะครับก็คงมองเป็นกรอบของ ไซด์เวย์มากกว่านะครับ ส่วน ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล เริ่มย่อกลับมานะครับ ไอ วี แอล ผมมองว่าตัวนี้ย่อมาเนี่ยก็ยังหาจังหวะพอรับได้นะครับเพราะว่า slope ก็ยังถือว่าเป็นบวกอยู่ uptrend ก็รองรับอยู่แถวนี้นะครับอยู่ประมาณใกล้ๆตรง สิบเก้าจุดห้า ถ้าลงมาถึงก็ค่อยเก็งกำไรสำหรับตัวของ ไอ วี แอล นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ซี เอช จี นะครับ ซี เอช จี ก็แนวโน้มก็เป็นลักษณะของ Sideway up นะครับ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะ Sideway up เวลาเป็น Sideway up เนี่ยเราก็ ดูกรอบไปแหละนะครับ ว่ากรอบ up trend channel เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็รอรับกรอบล่างรอขายกรอบบนนะครับ ก็แนวรับด้านล่างมัน หนึ่งจุดแปดสี่ ส่วนแนวต้านก็ประมาณ สอง บาทสำหรับตัวของ ซี เอช จี นะครับ ส่วนตัวของ เนอร์ เนี่ยตรงนี้คงไม่ทันนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัว เนอร์ เนี่ยเราก็เล่นด้วย Divergence นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเกิด Divergence เนี่ยมัน สี่จุดหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นมา สี่จุดสาม นะครับ มันชนแนวต้านไปแล้ว มันปิดแกลบไปแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่มีจุดอะไรให้ซื้อสำหรับ เนอร์ ตอนนี้นะครับ ยกเว้นมันจะกลับมาแถว สี่จุดสอง เนี่ย หรือมัน สี่จุดหนึ่งสี่ รอบนึงเนี่ยถึงจะเป็นจุดซื้อสำหรับตัวของ เนอร์ นะครับ รอย่อมากกว่านะครับ ส่วนตัวของ เมดิส นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีจังหวะอะไรให้ เลือกเล่นนะครับ คือเท่าที่ผมจำได้ใน เมดิส เนี่ยรอบที่แล้วเราตอนเราจะเล่นคือเล่นตรงนี้ไปแล้วเราพลาดนะครับ ที่ไปเจอ ไปเจอ false break เนี่ย false break ปุ๊บนะครับแล้วก็จบเลย เวลาเจอ false break ปุ๊บเราก็รอไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็มีอะไรให้เล่นน้อยนะครับ อาจจะมีจังหวะ rebound เนี่ยมาเล่น มาเล่นปิด gap ไป แต่ก็ปิด gap ไปไปเสร็จหมดละนะครับ ตอนนี้ก็ถอยมาเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงแนวรับนะครับ แล้วก็ candle ก็ยังเป็นแดงยาวๆอย่างนี้อยู่นะผมยังคิดว่า เมดิส ก็ยังไม่มีจังหวะในการจะเข้าไปซื้อนะครับ ถ้ามีติดอยู่แล้วก็คงทำตอนนี้คงยังไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคง ได้แค่ถืออย่างเดียวสำหรับตัวของ เมดิส ตอนนี้นะครับ ส่วน จี พี เอส ซี นะครับ ตัวนี้ก็ปรับตัวขึ้นแหละ แต่ตรงนี้ราคาก็ถือว่าลอยไปนะครับ เพราะแนวรับเนี่ยมันอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ส่วนแนวต้านคือประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยระยะทางฝั่งขึ้นกับฝั่งลงเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ ก็คงต้องรอไปก่อน ถ้าลงมาใกล้ด้านล่างเนี่ยค่อยซื้อนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วรอขึ้นไปใกล้ด้านบนเนี่ยค่อยขายนะครับ ส่วนตัวของบ้านปูนะ บ้านปูก็ถือเป็นเป็นหุ้นที่ ประสบความสำเร็จในรอบที่แล้วนะครับ แนะนำเล่นแบบ break out ไปก็ ขึ้นแรงเลยนะครับ ขึ้นไปเกือบๆห้าบาทแล้วย่อลงมานะครับ ก็คงรอมัน สี่จุด สี่จุดห้า เนี่ยหรือประมาณช่วง สี่จุดสี่หก เนี่ย ถ้าย่อมาถึงถึงจะเล่นสำหรับตัวของบ้านปูนะ ช่วงนี้ก็ อย่างที่เน้นย้ำไปนะ ตัวไหนย่อมาไม่ถึงแนวรับเนี่ยก็รอไปก่อนนะครับ เพราะภาพตลาดก็ยัง ไม่ดีมากนะครับ ถัดมาเป็นตัว บี เอ นะ บี เอ เราแนะนำต้นสัปดาห์นะครับ จริงๆก็จริงถึงจุด take profit แหละ เพราะว่า มันเราแนะนำตรงนี้นะครับ ที่เราเห็น candle กลับตัวก็แนะนำซื้อไปให้ไปขายตามเส้น ยี่สิบ ก็ขึ้นไปถึงพอดีนะครับ แล้วปรับตัวลงมาตอนนี้ new low นะครับ การที่มัน new low เนี่ยมันเลยไม่มีเหตุผลในการเข้าไปเก็งกำไร ลองย้อนไปรอบตอนต้นสัปดาห์นะครับ ที่เราเล่น บี เอ เนี่ย เพราะเราคิดว่าราคาที่มันย่อลงมาเนี่ยมันไม่หลุด low มี candle กลับตัวเนี่ยก็เลยซื้อเพื่อจะคาดหวังการ rebound ไปเส้นค่าเฉลี่ย นะครับ แต่ตอนนี้เวลามันหลุด low มาแล้วเนี่ย สมมติฐานก็เปลี่ยนหมดนะครับ ดังนั้นตัวของ บี เอ เนี่ยก็คงยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าไปซื้อนะครับ คือเวลาเราดูหุ้นเนี่ยสมมติตลาดยังไม่ค่อยดีเนี่ยเราเห็นว่า หุ้นเนี่ย new low มากกว่า new high เนี่ย และสมมติตัวไหนมันหลุดโลลงมาเนี่ยนะครับผมว่ารอไปก่อนนะไม่ไปซื้อถ้าเกิดเราต้องหาแนวรับโดยการไปซูมออกไปไกลเนี่ยว่าแนวรับอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับพวกแนวรับที่เราต้องซูมออกมาไกลๆเนี่ยความแม่นยำเนี่ยมันแทบจะไม่มีละนะครับมันจะน้อยลงละนะครับดังนั้นหลุดโลเนี่ย อย่าไปยุ่งกับมันเนี่ยง่ายกว่านะครับ เวลาเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวสุดท้ายแล้วกันก็เป็นตัวของ แอล ที เอส นะครับตอนนี้ก็คงยังไม่มีสัญญาณอะไรให้เล่นสำหรับ แอล ที เอส เพราะว่า เราก็เจอ candlestick ที่เป็นแรงขายาวขนาดนี้นะครับปกติช่วงนี้จะเห็นว่าตัวไหนเราเจอแท่งแดงยาวเนี่ยเราแนะนำว่ารอดูไปก่อนนะครับซึ่งมันก็เป็นคำแนะนำที่ดีแหละเพราะว่า เราเห็นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวไหนแท่งแดงยาวเนี่ยซื้อสวนเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่นะครับดังนั้นตัวไหนเกิดแท่งแดงก็ wait and see ไปดีกว่านะครับสำหรับภาพเทคนิควันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ